สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel ขอ รีวิวเหรียญสิบสองสีรัชกาลที่เก้าครับ ในวาระต่างๆกัน ก็มีความสวยงามทุกเหรียญครับ ก็นำมาเสนอหลายๆเหรียญเพื่อจะให้เพื่อนๆสมาชิก ที่ยังขาดเหรียญไหนอยู่ก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับ ยินดีแบ่งปันให้ครับผม ราคาก็ ไม่แพงครับ ตอนนี้ผมว่า อีกสัก สี่ห้า ปีคงจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับท่านใดที่ยังขาดเหรียญไหนอยู่ก็ ติดต่อสอบถามกันได้ครับยินดีครับ ยินดีแบ่งปันให้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ